พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ สอง เดินทางเข้าร่วมพิธีรับมอบ บลูบังเกอร์ สุดยอดนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องทหารและชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวาย บลูบังเกอร์ หรือ Blue Bunker Army คือนวัตกรรมใหม่ของหลุมหลบภัยและฐานปฏิบัติงานเคลื่อนที่ ผลิตจากวัสดุท่อโปไปป์ที่สามารถกันกระสุนได้ มีความแข็งแรงทนทานสูง แต่น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก รวมทั้งยังสามารถติดตั้งเทคโนโลยีและเครื่องมือสื่อสารเพื่อเป็นฐานบัญชาการได้อีกด้วย โดย บลูบังเกอร์ แบ่งเป็น ห้า mark mark หนึ่ง ใช้เป็นหลุมหลบภัยและฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่ มีกระสอบทรายด้านบนสำหรับชุมชนโรงเรียนบริเวณชายแดน mark สอง ฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่สำหรับพื้นที่ชายแดน mark สาม เป็นบังเกอร์ตามแนวชายแดนที่มีการจู่โจมปะทะ mark สี่ ใช้สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการปะทะ mark ห้า เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ ทั้งนี้ในการรับมอบได้มีพระครูบาเหนือชัยโคสิโตเจ้าอาวาสวัดถ้ำป่าอาชาทองมาลงอักขระยันต์พร้อมพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนำไปใช้จริงด้วย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันต ย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ใจยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย